กราบสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีถอนเหรียญอีกเช่นเคยนะครับ กับเหรียญ ROX นะครับ เราเริ่มถอนกันเลยครับ นี่เป็นครั้งที่ 3 นะครับ ที่ผมจะถอนไปครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นกดมาที่กระเป๋า Ncwallet นะครับ ใส่อีเมลที่เราสมัครกระเป๋าเราครับ หลังจากนั้นกดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ปุ๊บ เงินเราก็จะเข้าเลยนะครับ เห็นไหมครับ ยอดถอนของผมวันนี้ ข้ามนะครับ หลังจากที่เรากดแล้ว ถอนออกแล้วเรากดสตาร์ทเหมือนเดิมครับ ให้มันขุดเหมือนเดิมครับ ผมมีอยู่ 2 แอปพลิเคชันนะครับ มีแอปตัวนี้ด้วย ผมจะมาดูว่าตัวนี้ได้เท่าไหร่แล้ว ถ้าได้ 0.1 ถ้าได้ 0.1 ตรงนี้มันจะได้ 0.1 จะสามารถถอนได้นะครับ ไม่เช่นนั้นมันจะไม่สามารถถอนได้ครับ นี่ครับ ผมจะลองใส่ดูครับ มันจะไม่สามารถถอนได้ครับ เห็นไหมครับ มันต้อง 0.1 จึงสามารถถอนได้ครับ เรามาขุดต่อครับ ต้องรอเวลา 30 วินะครับ มันจึงสามารถขุดได้ครับ รอสักครู่ครับ
And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed and
หลังจากนั้นกดย้อนออกครับ นี่เห็นไหมครับ
my phone down.
ผมถอนไปกระเป๋า Ncwallet แล้วนะครับ เรามาดูกันที่กระเป๋า Ncwallet กันครับ
Yeah. I'm trying to realize
ยอดที่ผมถอนไปเมื่อกี้นี้ ขออนุญาตใส่รหัสนะครับ
to not be fine on your own.
รอสักครู่ครับ กำลังเข้า นี่ครับ หลังจากที่ผมถอนเข้ามาแล้ว ดูยอดที่ผมถอนเข้ามานะครับ นี่ครับ 0.2 ครับ เวลาตี 4 23 ตอนนี้ 25 ถอนปุ๊บเข้าปั๊บครับ เหรียญ CTC นี่คือเหรียญโบนัสนะครับ มันคือเหรียญโบนัส ถ้าเรามียอดเงินในกระเป๋าเราเท่าไหร่ มันจะหัก 6% ของยอดเงินในกระเป๋าของเรา มันคือโบนัสครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 1.9 ครับ ก็เป็นการเสร็จแล้วนะครับ สำหรับการถอนเหรียญ ROX ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
Can you come through?